หวัดดีเจ้า ป้าดาวจะมาย่างโมจิเนาะ โมจิก้อนเจ้า เหมือนกับเฮาปิ้งข้าวเหนียวนั่นแหละ โมจิ โมจิค่ะ มาเน่อเจ้า มาย่างโมจิเนาะ ต้องย่างหื้อไฟอ่อนๆ เนาะ ถ้าไฟแรงก็เดี๋ยวมันก็จะไหม้อีกอะ โมจินี่เปิ้นอัดออกมาเป๋นก้อนเนาะ มันก็เหมือนกับข้าวหนมเทียนนะเจ้า ข้าวแป้งแบบนั้นแหละ เปิ้นก็เอาไปโม่ไปต๋ำเนาะ ทีนี้เปิ้นก็อัดออกมาอีกอะ แต่ถ้าแถวบ้านนอกๆ เปิ้นก็จะใจ๊ครกต๋ำ ใจ๊ครกต๋ำ ทีนี้เปิ้นจะเอามาคลุกกับพวกถั่วพวกหยัง ปั้นแจก ปั้นแจกหื้ออันคนในบ้าน แต่อันนี้เปิ้นทำขายอะเนาะ เฮาก็ไปซื้อมาย่างเอียกอะ เปิ้นฮ้องว่าโมจิเจ้า จะเป๋นก้อน ก้อนสี่เหลี่ยมแบบนี้ก็มี เป๋นก้อนกลมๆ ก็มีเนาะ แล้วแต่เฮาจะเลือกเอา ถุงมันจะเป๋นแบบนี้เจ้า ถุงโมจิเนาะ อันนี้ถุง 550 กรัม ตังในมันจะเป๋นก้อนแบบนี้แหละเจ้า นี่ละเป๋นก้อน เป๋นก้อน เปิ้นก็จะเอาใส่ถุงพลาสติกอีกทีนึ่งเนาะ เนี่ย ใส่ถุงใผถุงมันเนี่ยค่ะ เป๋นก้อนๆ จะมีวันเดือนปี๋ติดหมดเลยเจ้า อยู่เถิงปี๋หน้าปู้นเนี่ย แล้วทีนี้ อย่างตี้แบบตี้บ่ใส่ถุงก็มี แต่ป้าดาวเลือกเอาตี้ใส่ถุงก็จะแพงหน้อยนึ่ง เวลาเฮาเปิดถุงใหญ่นี่ อันนี้มันก็บ่เสียแนวเฮากิ๋นบ่หมดนั่นนะ ก็เลยเลือกเอาแบบอยู่ในห่อเนาะ กำเดียวถ้ามันสุกนะเจ้า มันก็จะพองขึ้นมา พองขึ้นมาแล้วมันก็จะแตกอี้นะ นั่นหมายความว่ามันสุกละ เวลากิ๋นนะเจ้า อันนี้โชยุญี่ปุ่นเนาะ ตี้เปิ้นเอากิ๋นกับป๋าดิบอะเจ้า โชยุ นี่เจ้า เทเข้าใส่ในนี่ นิดนึ่ง ทีนี้ถ้าข้าวเหนียวก้อนนี่มันสุกแล้ว เฮาก็เอาบิดมาจิ้มกิ๋น จิ้มกิ๋นนี่ก่ะ แต่เดี๋ยวเอาน้ำต๋าลใส่นิดนึ่ง น้ำต๋าลหยังก็ได้ น้ำต๋าลทรายขาว ทรายกรวดก็ได้เจ้า หรือว่าบ่ใส่ก็ได้ แล้วแต่ <coughs> หรือว่าบ่จิ้มก็ได้เจ้า กิ๋นแบบนี้ก็ได้ มันบ่ใจ้มีรสชาติอะหยังสักอย่าง ก็เหมือนข้าวจี่ธรรมดา นี่แหละ บ่ใจ้ได้ทาไข่ทาเกลือ รอบนี้ป้าดาวจะบ่ทาเนี่ย เพราะต้องก๋านเอามาจิ้มซีอิ๊ว จิ้มโชยุเนาะ กำเดียวถ้ามันสุก มันก็จะพองออกอีกอะ บ้านเฮาอาจจะมีขาย บ่มีกะ เปิ้นบ่เอาขึ้นไปขายกะเมืองไทย ถ้ามีก็มีในห้างเนาะ โมจิ โมจิ ป้าดาวซื้อมาสองห่อเนาะ ห่อเล็กกับห่อใหญ่ ห่อใหญ่นั่นกิโลนึ่ง กิ๋นก็ประมาณสามก้อน สี่ก้อนก็อิ่มแล้วเจ้า มันเป๋นข้าวเหนียวเนาะ มันเป๋นข้าวเหนียวเจ้า อีกอะ ก้อนนี่สุกละเจ้า แตกละเนี่ย ก็เดี๋ยวป้าดาวอันเกี้ยนแขนเสื้อกั๋นเต๊อะ <laughs> แขนเสื้อมันยาวนะ มันหน้าหนาวอะเจ้า นี่เจ้า ก้อนนี่แตกแล้วเจ้า สุกละ นี่ละเจ้า แตกละ ทีนี้ป้าดาวก็จะดึงหื้อดูเนาะ อันนี้มันร้อนนะเจ้า ป้าดาวก็จะดึงหื้อดูอีกอะ ว่ามันเป๋นจาใดนั่นนะ แต่ถ้าคนตี้เคยดูก็ฮู้แล้วเนาะ มันเป๋นโมจิเจ้า นี่ละเจ้า มันก็เป๋นข้าวเหนียวอะ นี่แหละเจ้า หันก่อ ทีนี้เฮาก็เอามาจิ้มซีอิ๊วกิ๋น อร่อยเจ้า ก็เหมือนกับเฮากิ๋นข้าวจี่นั่นแหละ เหมือนกั๋นเลย ต๋อนย่างนี่เฮาจะทาไข่ก็ได้ ข้างหน้าก่อนเนาะ ป้าดาวจะทาไข่เนาะ นี่แหละเจ้า โมจิ เหมือนกับขนมจ๊อกเลยเจ้า แบบนั้นแหละ แต่ป้าดาวขอจบคลิปก่อนนะเจ้า ปะกั๋นคลิปใหม่คลิปหน้าเนาะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ ย่างโมจิเจ้า